ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว
บ้านนี้มีคนห่วงใย
สนับสนุนรายการโดย ดาน่ากรุ๊ป ฮัจญ์และอุมเราะห์ตามแบบนบีต้องที่ดาน่ากรุ๊ป คลีนสแควร์ศูนย์บริการมาตรฐานทำความสะอาดรถยนต์ โรงแรมเซนโฮเทลแบงคอกที่พักมาตรฐาน สะดวกสบายใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ ว่องไวคอนสตรักชั่นจำหน่ายรับเหมาก่อสร้างตอกเข็มเข็มเจาะทุกชนิด ฟาริดบีฟเรื่องเนื้อไว้ใจเรา ฟาริดาไดรฟู้ดผู้จัดจำหน่ายอินทผลัมและผลไม้อบแห้งทุกชนิด เลแคทเทอริงรับจัดเลี้ยงงานบุฟเฟ่งานสังสรรค์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยเป็นรายการที่สานสายใยสื่อสัมพันธ์ระหว่างชาวมือบนกับคนมือล่างให้ทั้งสองฝ่ายนี้ได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันนี้ดีใจมากครับกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อหกปีที่แล้วเราได้มาระดมทุนช่วยเหลือพี่น้องของเราที่เดือดร้อนเป็นหญิงม่ายสามลูกสามคนนะครับ พ่อนั้นเสียชีวิตที่ประเทศมาเลเซียไปทำงานที่นู่นแม่ยังตั้งครรภ์อยู่ในท้องและช่วงเวลานั้นย่านนี้เนี่ยมีน้ำหลากน้ำท่วมมา บ้านเขาก็ถูกน้ำท่วม พี่น้องที่ ชุมชนสามแยกแห่งนี้เนี่ยนะครับ ได้ ระดมทุนช่วยเหลือกันสร้างบ้านครอบครัวกำพร้าครอบครัวซอบรีนี้ เมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นถึงการรวมตัวช่วยเหลือของสังคมของพี่น้องที่นี่แล้ว ยัง คิดว่า น่าจะได้เป็นแบบอย่าง ต้นแบบของชุมชนที่ดูแล คน เด็กกำพร้าด้อยโอกาสได้เป็นอย่างดีการรวมตัวนั้นเรามองถึงผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ช่วยในแวดล้อมต่างๆเนี่ยได้พยายามที่จะระดมทุนช่วยเหลือกันทั้งโซเชียลทั้ง ส่งผ่านมาถึงเราว่าทำอย่างไรจะช่วยเหลือนี้เขาได้อัลฮัมดุลิลละห์เราได้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งวันนั้น บัดนี้เนี่ย ลูกเขาคลอดมาแล้ว พี่น้องครับ ทำให้เรารู้สึกได้ว่าการ ย้อนมาตามรอยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ว่าเขาอยู่กันได้อย่างไรสี่ชีวิตหลังจากที่ลูกเขาคลอดแล้วเนี่ย เขาทำงานอะไรเขามีรายได้จากไหน เงิน หกหมื่น บาทที่เราหามาได้ช่วงเวลานั้นก็เป็นค่าใช้จ่ายของลูกๆกำพร้าที่นี่นะครับบ้านซอบรีนี้ เช็คดูกับสุไลมานหรืออันดาเนี่ยอนันดาว่า เงินของซอบรีเนี่ยคุณพ่อเขาดูแลอยู่เนี่ยผอ.นะฮะหลังจากนั้นพ่อเขาเสีย ชีวิตเนี่ย ลูกภรรยาของผอ.เนี่ยดูแลทรัพย์นี้อยู่แล้วก็ส่ง บริหารจัดการให้การดูแลอยู่ตลอดทุกเดือนเนี่ยขณะนี้ยังเหลืออีก แปดพัน บาท มาชาอัลลอฮ์เป็นความ ภาคภูมิใจที่มีการบริหารจัดการที่ดีอย่างดีถามว่าเขาแล้วเขาใช้จ่ายอะไรแน่นอนโรงเรียนก็เรียนฟรีแล้วมีอาหารกลางวัน ต้องมีค่าใช้จ่ายบางประการเท่านั้น แต่เราเห็นสภาพสังคมที่นี่ชุมชนที่นี่มีการดูแลเอาใจใส่เด็กกำพร้าเป็นอย่างดีเมื่อสักครู่เรา เ, เข้ามาพูดคุยก็มีพี่น้องชาวสวนเนี่ยนะนำเนี่ยฮะพี่น้อง นี่เป็นมะเขือ มะเขือม่วงเรียกมะเขือม่วง มามาช่วยเหลือเอามาฝากที่นี่เอามาให้ลูกกำพร้านี่ ด้วยเหตุเนี่ยเขาจึงมีค่าใช้จ่ายน้อยเพราะสังคมชุมชนที่นี่ช่วยดูแลเขานั่นเอง เรื่องราวดีๆเช่นนี้เกิดขึ้นได้ได้ได้กับทุกชุมชนนะถ้าเราได้พบเห็นแล้วก็นำมาบอกกันว่าถ้าชุมชนมีการบริหารจัดการที่ดีมีผู้นำที่ มีวิสัยทัศน์ที่ดูแลคนด้อยโอกาสเด็กกำพร้าเช่นนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์มากและการคาดหวังถามว่ามี หวังไหมกับลูกกำพร้าบ้านนี้ว่าเขาจะเติบโตอย่างมีคุณภาพและมีการศึกษาที่ดีแน่นอนทุกคนในชุมชนเป็นห่วงเป็นใยกันแล้วก็อยากจะผลักดันให้ลูกเขาได้มีโอกาสทางการศึกษา ไปติดตามชมกันครับว่าเรื่องราวดีๆเช่นนี้เนี่ย เขามีความคิดเห็นกันอย่างไรแล้วก็เขาอยู่กันได้อย่างไรลูกสี่คนเงิน หกหมื่น ยังเหลือระยะเวลาหกปียังเหลือตั้ง แปดพัน ติดตามรับชมกันครับ อัสสลามุอะลัยกุม
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
ท่านผู้ชมครับอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วครับเ, เมื่อหกปีที่แล้วเราได้มา มีส่วนร่วมดูแล ครอบครัวกำพร้า ที่นี่นะฮะหญิงม่ายลูกสามคนตอนนี้สี่คนแล้วฮะนี่คนเล็กเนี่ยนะน้องมูฮัมหมัดฟาอิสนะครับ วันนั้นที่เรามาเนี่ย ยังอยู่ในครรภ์แต่ตอนนี้เนี่ยคลอดออกมาแล้วอายุห้าปีแล้วห้าขวบแล้วนะครับ บ้านนี้เนี่ยดังที่เรียนให้ทราบฮะว่าสังคม รายล้อมพี่น้องมุสลิมที่นี่เนี่ยเขาดูแลกันดีมากเมื่อสักครู่ก็มีพี่น้องของเราเนี่ยนำมะเขือม่วงนำจะมีแวะเวียนกันมาดูแล ครอบครัวกำพร้าครอบครัวนี้เพราะเนื่องจากว่า เข้าใจศาสนาแล้วก็สงสาร รู้ถึงภาคผลของการดูแลเอาใจใส่เด็กกำพร้าเป็นอย่างดีวันนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่หลายท่านนะฮะเริ่มตั้งแต่นู่นเลยครับผอ.รุสลันตายินะครับผอ.โรงเรียนบ้านเจ๊เหมนะฮะก็มาร่วมกันตรงนี้ด้วยเป็นผู้ประสานงานนะฮะกับทีมงานของเราด้วยนะครับแล้วให้เกียรติมาร่วมกันกับเรานะฮะที่บ้านเด็กกำพร้าครอบครัวซอบรีนี้นะครับท่านผอ.ปาเดลีเจอลีนะเจอลีเนี่ยแล้วก็อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อมุสตอฟิลเจอาลีครับ
เจอลีนะฮะขึ้นนิดหนึ่งอ่าครับเอ่อลองเล่าให้ฟังได้ช่วงเอ่อก่อนที่เราจะมาร่วมสร้างบ้านกันในช่วงเวลานั้นน่ะเอ่อคุณพ่อเขาเอ่อเป็นยังไงแล้วก็เขาเสียชีวิตด้วยอะไรนะฮะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์
ชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนแนะนำตัว
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อ่ากับผมอ่าชื่อมุสตอฟิลนะครับ เจ อาร์ ดี อ่า เมื่อก็ต้องขอบคุณทางยาเต็มทีวีนะครับเมื่อหกปีที่แล้วที่ที่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนในการสร้างบ้านของ น้องๆครับตอนที่พวกท่านมาหกปีที่แล้วนะครับ น้องฟาอิสนะครับยังอยู่ในท้องสี่เดือน
อืม
ครับผมตอนนี้ น้องเขาประมาณห้าปีแล้วนะครับ
ครับเอ่อวันนั้นเนี่ยสามีเขาจากไปเนี่ย ผมเห็นชาวบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี้ยสร้างได้อย่างไรมีการระดมมาช่วยเหลือกันแบบไหนอย่างไรฮะ
ครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ พ่อของเขานี่ครับทำงานที่มาเลเซียนะครับ
ครับ
ทำงานมาเลเซียแล้วก็เสียชีวิตที่มาเลเซีย
อ่า
แล้วก็ทีนี้ไม่สามารถเอาศพกลับมาได้ก็คือต้องฝังที่ที่โน่นนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ ทางภรรยาของเขาเนี่ย ตอนนั้นท้องอยู่
ครับ
ไม่ทำงาน แล้วทีนี้บ้านก็ไม่มี
อืม
แล้วก็จากความร่วมมือของชาวบ้านในพื้นที่นะครับคือเขามีที่ดิน
ครับ
ที่เป็นพ่อของเขา
ครับ
ที่ทิ้งไว้ส่วนนี้
อืม
ช ชาวบ้าน ได้เกิดความคิดในการช่วยเหลือในการสร้าง
อืมครับ
แล้วก็ ขอรับบริจาคจาก ชาวบ้านในพื้นที่
ครับ อืม
และแวกและใกล้เคียงแล้วก็ทางโซเชียล
อืม
นะครับ บ้านหลังนี้ช่วยกันสร้างช่วยกันทำ
อืม
ด้วยแรงกายของชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหมด
ครับ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆครับผมหนึ่งเดือนเต็มๆ
มาชาอัลลอฮ์ ทำจนกระทั่งสำเร็จนี่นะ
ครับผม
ครับเห็นว่าผอผอคนเดิมชื่ออะไรนะเอ่อ
บา ตอนนั้นครอบครัวนี้คือผอมุสตอฟานะครับ
ครับ
อ่ามุสตอฟาเจ๊งไหม
เจเจเม
เจเมมุสตอฟาเจเมนะครับอ่า
อ่าเจ๊แม่ ได้ดูได้ดูแล
ได้ดูแลครอบครัวนี้อยู่แต่ตอนนี้ท่านเสียแล้ว
ครับอืม อืม
อ่าท่านเสียแล้วก็คือ ก็ ภรรยาของเขา
อืม
กับลูกของเขาอีกคนหนึ่ง
ครับ
ที่สวยดีจะจะเป็นคน
ดูแล
ดูแลหลัก
ดูแลต่อมา
น่าดูแลต่อมา
อืมครับ เอ่อ พูดถึงย้อนกลับไปนิดนึงเอ่อหลังจากสร้างบ้านเสร็จแล้วการการดูแลครอบครัวเนี่ยลูกเขาก็คลอดมามีรวมเป็นสี่คนแม่แม่เขาทำงานอะไร
ครับ คือแม่ของเขา
ทำได้ไหมอืม
แม่ของเขาเนี่ยคือแล้วแต่เขาชาวบ้านจะให้เขาไปทำอะไรนะครับ
ครับ
คือ
ไปรับจ้าง
รับจ้างทั่วไป
อ่า ครับ
แล้วก็จะให้ได้ค่าตอบแทนมา
เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อย
อืมแต่ก็เห็นว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะเนี่ย
ๆใช่ครับใช่ครับ
เออ แล้วก็ยังไงฮะเอ่อ เมื่อกี้เนี่ยรู้สึกภูมิใจดีใจลูกของผอคนเดิมเนี่ยคุยกันนะนะ
ครับ
ดาเนี่ยว่าเงินที่เราได้มาประมาณหกหมื่นในช่วงเวลานั้นเนี่ย ในส่วนที่สร้างบ้านชาวบ้านก็ร่วมกันสร้างแต่เงินที่จะให้เขาเป็นค่าใช้จ่ายรายวัน ค่านักไปอาหารที่โรงเรียนไปโรงเรียนสิ่งของเหล่านี้เนี่ย เงินหกหมื่นเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เรารู้สึกยังดีเพราะการบริหารจัดการทางด้านการเงินเนี่ยหลังจากที่ผอคนเดิมเสียไปนะภรรยาเขาดูแลแทน เมื่อสักครู่ทราบว่าเหลือ แปดพัน บาทนะหกปีเนี่ยใช้อย่าง ประหยัดแล้วก็ใช้อย่างตามตามความจำเป็นที่เขามีอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ จะคุยกับอีกท่านหนึ่งอ่ะคนนู้นแล้วกันผอรุสลันตายินะฮะวันนี้ได้นำคณะออกมาเห็นสภาพอย่างนี้ผอฮะความร่วมมือของพี่น้องของเราเนี่ยคือมุสลิมนะอินนามันมุมินูนะอิควาแท้จริงผู้ศรัทธานั้นเป็นเป็นพี่น้องกันความรักความห่วงใยความปรารถนาดีความหวังดีเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเด็กกำพร้าที่บอกว่าฉันและนบีบอกว่าฉันและผู้อุปการะเด็กกำพร้าเนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดกับฉันในสวรรค์ชั้นนี้เมื่อสักครู่เห็นภาพเนี่ยเขาเอามะเขือม่วงมาให้นะอันนี้ไม่ได้สร้างไม่ได้สร้างภาพนะ
ครับ ครับ
จังหวะที่เรามาแล้วเห็นจริงๆเลย
ครับ
นะผอรู้สึกอย่างไรลองแสดงความรู้สึกหน่อยฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมนายรอสลันตาเยะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเจ๊เหมครับ ก็เห็นแล้วประทับใจเลยครับเราไม่ได้สั่งภาพมันเกิดสดๆเลย
ครับ
นะครับเขาขับรถมาแต่นู่นเลยแล้วก็มามอบมะเขือตรงนี้มันบอกบอกถึงว่า ความรัก นะความใส่ใจที่มีต่อลูกกำพร้านะมันยิ่งใหญ่มากนะครับเขาเขาเขาไม่ทิ้งตรงนี้เลยอันนี้ต้องชื่นชมผู้นำด้วยนะทั้งตัวอิหม่ามทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นอะไรต่างๆแล้วก็ชาวบ้านด้วย
ครับ
นั้นก็ สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการไม่ทิ้งกันดูแลลูกกำพร้าอันนี้ต้องน่าชื่นชมคราวนี้ผมเองในฐานะที่เป็น ผู้อำนวยการหนึ่งในผู้อำนวยการโรงเรียนในอำเภอแว้ง
ครับ
ทาง คุณครูทางผู้บริหารของอำเภอแว้งก็ไม่ทอดทิ้งลูกกำพร้าเหมือนกันมีกิจกรรมที่เราทำตลอดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทีมงานยาติมทีวีมามาด้วยเราก็เลยได้ทำงานร่วมกันเป็นการประสานความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้ต้องขอบคุณทางยาติมทีวีด้วยแล้วก็หวังว่าเราก็จะได้ดูแลลูกกำพร้าด้วยกันไปนานๆเลยนะครับ
วันนี้เราจะไปกี่ครอบครัวอาจารย์บอก
วันนี้ตามแผนนั้น สัก ห้าหกครัวเรือน
ครับ
ใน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 เขตอำเภอแว้งเราก็เลือก หมู่บ้านที่คิดว่าสมควรที่จะไปเยี่ยม
ครับ
นะครับสำหรับเราจะไปประมาณห้าหกครัวเรือนครับ
อยากจะให้กำลังใจ แม่เด็ก
ครับ
กับลูกๆเนี่ยการประคับประคองครอบครัวลูกเนี่ย ให้มีการศึกษาแล้วก็แม่เองให้มีกำลังใจที่จะดูแลลูกๆฮะเชิญครับผอ
ครับ ครับก็ เเราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับคุณคุณแม่ด้วยก็อย่าเพิ่งท้อนะคือที่ว่าการดูแลลูกกำพร้านี่ได้บุญมหาศาลจริงๆนะครับแล้วก็ก็เป็นกำลังใจเข้มแข็งเขาไว้แล้วก็ดูแลลูกๆให้ให้ให้ถึงฝั่งให้ได้ตามศักยภาพที่มีแน่นอนแล้วครับว่าต้องประสานความช่วยเหลือจากชุมชนด้วยในการดูแลกันไปครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายส่วนลูกๆก็ก็จะมีคุณครูจะมีผู้อำนวยการโรงเรียนดูแลอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับขอบคุณมากครับ
จซากัลลอฮุค็อยรอนนะท่านผอ.รุสลันตายิอีกท่านหนึ่งท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
บ้านยะหอ
ยะหอนะฮะ ท่านประเดประเดลีเจอาลีนะฮะเป็นไงบ้างวันนี้เห็นภาพการเยี่ยมเยียนการการที่มีสังคมพี่น้องท่านก็ทราบเรื่องราวเหล่านี้ดีฮะเชิญครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมนายปาดลีจิอาลีผมในการโรงเรียนบ้านยะหอ นะครับซึ่ง บ้านจริงๆนั้นอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับ ครอบครัวนี้
ครับ
ครับก็พอพอจะทราบ เรื่องราวความเป็นมาว่า เหตุการณ์ที่ได้เกริ่นนำไว้เมื่อกี้ นะครับส่วนการช่วยเหลือหรือว่าการดูแลในส่วนของ ในส่วนของหมู่บ้านเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางผู้นำทางศาสนาตัวอิหมัม คณะกรรมการมัสยิด เราก็จะมีเราก็จะมี การดูแลที่ที่ชัดเจน
ครับ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะ เด็กกำพร้าเนี่ยก็จะมี ในช่วงของการเปิดเทอม
อืม
ก็จะมีจะมีเงินเงินเหมือนว่าซื้ออุปกรณ์อะไร
ครับชุด
ชุด
ชุดเรียนนะหนังสืออุปกรณ์ต่างๆนะฮะ
ใช่ นอกเหนือจากนอกเหนือจากที่ที่ได้รับจากโรงเรียน
ครับทางทางมัสยิดได้มอบให้กับครอบครัวอมพานี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงก่อนรายโยก็ก็จะ
อ๋ออ๋อ
ในชุมชนโดยเฉพาะผู้นำ ตัวแทน อะไรนะ ตัวแทนเยาวชน
ครับครับ
ก็คือจะพาน้องๆยาตีมซึ่งในหมู่บ้านของเราเนี่ยก็จะมี
อืมใช่
เด็กกำพร้าทั้งหมด
ครับ
ตอนนี้เพิ่มเป็นเก้าคน
ฮะ
อ่าก็ โดยหลักๆแล้วเราจะ เราจะจับคู่
อืม
ลักษณะทำเช่นเดียวกับท่านผอ.รสลานทำที่โรงเรียนก็คือจะจับคู่ เอา เอาข้าราชการแล้วก็ไปจับคู่กับ ลูกยาตีมแล้วก็จะดูแลแล้วก็ในกลุ่มของของของเยาวชนที่นี่ก็จะมีการตั้งกลุ่มชื่อกลุ่มว่าซายังวะกับซิกู
อ๋อฮะ
ซายังวะกับซิกูเนี่ยก็จะ มีรับสมัครจิตอาสาคือจะดูแลเด็กกำพร้า
ครับ
เอ่อเป็นค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนเดือนละสี่ร้อยบาท
ครับ
ก็คือจะจับคู่ปีหนึ่งเลยพอปีหน้าก็เปลี่ยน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 มือ
อืม ครับ
เปลี่ยนมือไปจับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปจับก็คือเปลี่ยนมือข้าราชการอีกคนหนึ่งก็คือก็คือ สมมติว่าข้าราชการคนที่หนึ่งจับแล้วปีนี้ปีหน้าให้คนอื่นต่อ
อ๋อหมายความว่าระดมทุนการศึกษาให้กับเขาเป็นประจำเดือนใช่ไหม
อ่า ใช่เป็น ทุกเดือนฮะ
ทุกเดือนเอ่ออัลฮัมดุลิลละห์
ทุกเดือนสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทครับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของครอบครัวนี้
ครับ
ที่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 ชุมชนหรือว่าคนใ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 นหมู่บ้านได้ดูแลก็คือได้ดูแลตลอดทุกอย่างเลยที่ที่ ที่อย่างที่ท่านเห็นเมื่อกี้นี่ก็คือการการดูแลการดูแลตลอดคือจะมีมาไม่ขาดสาย
ครับ
เพราะว่าเอ่อ เพราะว่า เข้าใจในความยากลำบากตรงนี้
อืมอินชาอัลลอฮ์ครับ
นะครับก็ ขอบคุณทางยาตีมทีวีที่มา เปิดโอกาส ถือว่าเปิดโอกาสเอ่อเราได้นำเสนอแล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆครอบครัว ที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็เอ่อเป็นแรงผลักดันเป็นแรงกระตุ้นให้อีกหลายๆคน ได้ร่วมกันร่วมมือกันทำในสิ่งที่ ดีแบบนี้นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับ
ญะซากัลลอฮ์ยินดีฮะทางเรามูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้ายาตีมทีวีเนี่ยเราก็จริงๆแล้วเป็นการประสาน ยาตีมเนี่ยเป็นสื่อนะฮะนำน้ำใจจากพี่น้องที่รับชมรายการเนี่ยร่วมบริจาคกันมามาช่วยกันดูแลสังคมทั่วประเทศแหละครับเราก็ไปภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้เราแต่นี่บ้านนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งเมื่อหกปีที่แล้วที่เรามาแล้วก็ได้ระดมทุนกันช่วยกันนะฮะ
ฉันถูกรักเหมือนท่านนบีคือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์พระองค์ทรงกำหนดไว้ เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา
สนับสนุนรายการโดย อามินะเอ็นเตอร์ไพรส์แบรนด์เครื่องหอมไทยดังไกลทั่วโลก บริษัท บี บี แพลน จำกัด รับเหมาสร้างบ้านระดับ ห้า ดาว สร้างโรงแรมและอพาร์ตเมนต์ เจ็ดแปดหก ออโต้กรุ๊ป จำหน่ายรถยุโรปมือสอง สภาพดีเยี่ยม ยันนตีโฮเทล โรงแรมฮาลาลใจกลางเมืองหาดใหญ่ นุ่มทุกคำ ฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร ภัตตาคารสินธรศรีนครินทร์ สินธรทุ่งครุ สินธรมีทซัพพลาย ฟริดาเดทแอนนัทผู้นำเข้าอินทผลัมและจัดจำหน่ายผลไม้อบแห้งทุกชนิดจากตะวันออกกลาง อามีนบริการ รับจัดเลี้ยงในวาระต่างๆ โต๊ะจีน บุฟเฟ่จัดได้ตามต้องการ
เอาเดี๋ยวก่อนจะถึงคุณมนตรีเราเราคุยกับ แม่ของเด็กนะจะสีจะนายูได้เลยนะเรา ไม่เอานะเอาเอาลูกชายคนโตนี่นะ ลูกชายคนโตนี่คือ คุณ อาดัมซอบรีอายุเท่าไหร่แล้วอาดัม
อายุอายุสิบเจ็ดปีครับ
ตอนตอน ตอนป้าเสียเนี่ย ตอนป้าเสียเราอายุเท่าไหร่ตอนนี้
หัวปะ
สิบสองหรือเท่าไหร่สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีตอนนั้นหลายปีแล้วนะฮะเป็นอะไรป้าเป็นอะไรเสีย
มัน กระเพาะ
กระเพาะนะตอนนี้เรียนที่ไหนฮะชั้นไหนเรียนที่ไหนโรงเรียนอะไรอนาคตอยากจะเป็นอะไรเรียนที่ไหนก่อน
เรียนโรงเรียนธัญธานวิทยาครับ
อืมเทานวิทยานะชั้น
ชั้นม สี่ทับสอง
ม สี่แล้วนะอนาคตจะเป็นอะไรดี นะเป็นช่างหรือเป็นอะไรดี หรือเป็นหมอ <laughs> ก็ยังพยายามที่จะก็ขอให้ตั้งใจเรียนจบวันนี้เรามาเยี่ยม บ้านของเราอีกครั้งหนึ่งให้มะพูดหน่อยดิว่ารู้สึกอย่างไรให้พูดหน่อย
Maksudnya
Terima kasih banyak-banyak.
เขามีไมค์แล้วเหมือนกันว่าไงนะ
Rasa lagu mana ni? Ada mau Malaysia lah pula ni.
อ่ะพูดเลย
Tahu. Tak pandai.
อ่า อ่าโอเค
Terima kasih lah banyak-banyak.
อ่า ยินดีที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคุณมนตรีวันนั้นมาด้วยกันนะกับเรา ร่วม ระดมทุนเพื่อที่จะดูแลครอบครัวนี้วันนั้นหกปีที่แล้วเราได้ หกหมื่น กว่าบาทนะ วันนี้เนี่ยเงิน หกหมื่น นั้นเนี่ยผอ.เดิม
อืม
เสียชีวิตไปนะถึงอายันไปขอผลบุญได้ได้ส่งถึงท่านด้วยนะ
ครับ
ในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยได้ร่วมกันดูแลเด็กกำพร้าครอบครัวนี้นะครับแล้วก็เงินปัจจุบันยังเหลืออีกตั้ง
อามีนอามีนครับ
แปดพันบาท
แปดพัน
เพราะการบริหารจัดการทางด้านการเงินเนี่ยตอนนี้ภรรยาเขาดูแลแทนเมื่อสักครู่ผมคุยกับลูกเขาสุไลมานนะนะ
ครับ ครับ
รู้สึกอย่างไรวันนี้มาเยี่ยม
คำหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงบ้านสามแยก
ครับ
ก็คือพวกเราไม่ทิ้งกัน
อืม
นั่นแหละผมใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยเราได้มาเปิดบ้านหลังเนี้ย นะมีพี่น้องที่มาร่วมมือร่วมใจกัน เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
นะผมจำภาพอันนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ ความ ดีใจตอนนั้นยังมีน้องคนนี้อยู่ในท้องอยู่เลย
เออ
นะฮะอย่างคนนี้ยังอยู่ในท้องอยู่ความดีใจที่ผู้ พี่น้องในบ้านสามแยกที่มามอบให้กับ ครอบครัวซอบรีเนี่ยผมยังจำภาพนั้นได้นะความรู้สึกดีๆความรู้สึกการให้เกิดขึ้นในวันนั้นนะฮะวันนี้เมื่อห้าปีที่แล้วผมคุยกับโดยที่ตลอดว่าถ้ามีโอกาสมาแว้งเนี่ยแล้วพี่น้องถามมาว่าเราต้องมาบ้านหลังนี้อีก
ฮะ
มามามาเยี่ยมเขาอีกนะวันนี้ ฮัมดีละได้มีโอกาสมานะครับก็เห็นภาพเดิมอยู่นะฮะ
อืมอืม
นะพี่น้องสามแยกไม่เคยทิ้งครอบครัวซอบรีนะฮะเป็นความรู้สึกดีใจนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เรา จะนำสกาดที่พี่น้องมามอบให้เนี่ยนะฮะบริจาคมาเนี่ยมาให้นะฮะแต่ไม่เท่ากับน้ำใจของพี่น้องที่มาดูแลตลอด ผมไม่น่าเชื่อนะครับว่า ต่อแล้วห้าปีเนี่ยเงินหกหมื่นที่บริจาคได้มาแล้วยังเหลือตั้ง แปดพัน บาท นะผมยกตัวอย่างในเคสบางเคสเนี่ยที่ที่หญิงม่ายที่เราเคยเจอเนี่ยนะครับถ้าไม่มีผู้บริหารจัดการนะฮะเดือนเดียวเนี่ยเป็นแสนก็หมด
อืมครับ
ถ้าไม่มีผู้บริหารจัดการนะฮะนี่ผมว่าขอเราตอบแทนแก่ผู้ที่ดูแลอย่างดีเลยนะถึงแม้ว่าจะกลับไปสู่พระองค์แล้วเนี่ยก็ขอเราให้ เอ่อเรียกว่าความกว้างขวางของ เอ่อกุโบสนะฮะ มาทราบมาดูแลครอบครัวหญิงม่ายนะฮะฉะนั้นว่าเอ่อเราก็จะไม่ทิ้งยาติมทีวีจะอยู่คู่กับพี่น้องสามแยกตลอดไปในการดูแลครอบครัวซอบรีครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มา
ครับ อ่าเดี๋ยว ท่านผู้ชมครับนี่เป็น ความดีที่สังคมเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะยิ่งหลักการอิสลามเราเนี่ยนะฮะ ความอินนามัลมุมินูนะอิควาแท้จริงผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน ความรักความเป็นพี่น้องความห่วงใยและโดยเฉพาะยิ่งเด็กกำพร้า
อืม
ทั้งทั้ง สี่คนเนี่ยนะฮะเขาจะเติบโต อย่างมีคุณภาพได้ด้วยกับภาวะที่พี่น้องของเราเนี่ยช่วยกันดูแลนะฮะผู้ใหญ่มาพอดีเชิญเชิญด้านนี้ครับผู้ใหญ่ฮะเชิญเชิญ อ่า <laughs> เชิญเชิญเชิญอ่าเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงผู้ใหญ่นี่ก็มีส่วนร่วมในการดูแลครอบครัวนี้มาตลอดนะถือถูกไหมนะฮะแนะนำตัวได้ครับชื่ออะไรอย่างไรฮะ
ครับ อ่าครับ ผมผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะครับสามแยกเอ่อชื่อซอบรีเจอาลีนะครับ
ครับ
เอ่อก็ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือเรา เอ่อเริ่มตั้งแต่ ปลูกฐานเลยบ้านนี้ก็คือ
อืม ครับ
อ่าช่วยเหลือมาตลอด
การการระดมทุนช่วงนั้นเป็นยังไงเราใช้วิธีไหนอย่างไรบ้าง
เอ่อก็หนึ่งก็คือลงตาม Facebook นะครับเอ่อประชาสัมพันธ์ตามเพจต่างๆ
ครับ อืม
ในเมื่อ เอ่อช่วงนั้นเป็นช่วงเอ่ออะไรนะครับน้ำน้ำท่วมพอดีอ่าก็คือ
อ่าฮะ
เอ่อเห็นถึงความลำบากของครอบครัวนะครับครอบครัวนี้ก็คือที่ต้องอาศัยอยู่ บ้านหลังเดิมนะครับที่ รั่วมา
น้ำท่วมรั่วด้วย
<laughs> น้ำท่วม รั่ว
ครับ
แล้วก็ ก็ทางผู้ใหญ่เก่านะครับนายประดิษฐ์คณรักษ์ก็คือเรียกทีมงานก็มา มาประชุมแล้วก็ จัด ให้มีการช่วยเหลือแล้วก็สร้างให้ให้และเสร็จแบบนี้ครับก็คือทางยาเต็มทีวีก็ในรอบที่แล้วก็มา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 ตลอดเลยก็คือมามา
ครับ ฮะ
ให้การสนับสนุนแล้วก็ จนแล้วเสร็จเนี่ย
ครับ ดีใจฮะเมื่อสักครู่เนี่ยในขณะที่เรากำลังจะเริ่มสัมภาษณ์กันเนี่ยมีพี่น้องละแวกนี้แหละทำสวนอยู่เขานำมะเขือ
ครับ
มะเขือม่วงนะมามอบให้กัน
ครับ อ่า
ซึ่งเป็นภาพที่พวกเราเองรู้สึกประทับใจกับสังคมที่นี่เนี่ยการ เราจะอยู่รอดได้อย่างไรเมื่อเราทิ้งคนที่ด้อยโอกาสกว่าพอเขามีมีของมี ภาคผลผลิตที่เขาทางการเกษตรเนี่ยนะเขาก็มาแบ่งปันกัน
ใช่ครับ
มันทำให้เรารู้สึกนี่นี่ไม่ใช่การสร้างภาพแต่เป็นเรื่องจริงที่ชัดเจนว่าพี่น้องที่นี่เนี่ยเอาใจใส่ดูแลเด็กกำพร้าได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่อยากจะพูดอะไรช่วงท้ายนี้ไหมฮะเชิญครับ
ครับ ก็ ครอบครัวนี้อ่า ครอบครัวนี้ยังยังมีน้องอีกตัวเล็กอีกสองสามคนที่จะต้อง
ครับ
ทาง ทีมงานเองก็ทางกลุ่มเยาวชนหมู่บ้าน ที่ที่ดูแลนะครับที่ดูแลก็คือ ยังต้องดูแลน้องอีกหลายๆคนนะครับก็คือ
ครับ
ก็เป็นภาระหน้าที่นะครับที่ต้องรับ รับต่อจากของของผู้ใหญ่คนเก่านะก็ก็คือมามาให้กับชุมชน
ครับครับ อืม
ทีนี้ก็ อยากจะขอบคุณนะครับทางยาตีมทีวีก็คือที่ให้ ที่ไม่ทิ้งน้องนะครับที่ไม่ทิ้งน้องก็คือไม่ใช่ว่า ทางชุมชนอย่างเดียวที่ที่ต้องรับผิดชอบก็คือมามามา มีส่วนร่วมด้วย นะครับโอเคครับผม
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับญะซากัลลอฮุค็อยรท่านผู้ชมครับแล้วนั่นก็คือสังคมของเอ่อพี่น้องชาวสามแยกที่นี่นะครับเป็นชุมชนที่ดูแล ยะตีมเด็กกำพร้าหญิงม่ายได้เป็นอย่างดีนะผมอยากจะให้ ชุมชนนี้ได้เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้สังคมสถานที่อื่นๆชุมชนอื่นๆได้เห็นว่าการ ความสามัคคีในชุมชนนี้แล้วก็มีสถิติมีข้อมูลว่าควรจะช่วยเหลือ คนด้อยโอกาสทางไหนก่อนด้านใดก่อนเด็กกำพร้าก็เป็นส่วนหนึ่งของ การที่เขาขาดแคลนแล้วก็ได้ ได้รับการดูแลช่วยเหลือเป็นอย่างดี ผมคาดหวังว่า ลูกกำพร้าบ้านนี้จะเติบโตอย่างมีคุณภาพด้วยกับการเอาใจใส่ของสังคมนะครับวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งกับการที่เราได้ร่วมมือกันการดูแลเด็กกำพร้าครอบครัวซอบรีนี้นะครับแม่จะกลับไปอินโดไหมเนี่ย ไม่ไปแล้วนะ <laughs> ไม่ไปอินโดแล้วอยู่กับลูกที่นี่แหละอัลฮัมดุลิลละห์นะครับดีใจและขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รายได้ที่เขามีอยู่มีบารักัตมีความจำเริญในการในปัจจัยยังชีพแล้วก็เลี้ยงลูกอย่างบริสุทธิ์เพื่อให้เขาเติบโตอย่างมีคุณภาพลาไปก่อนนะวันนี้ ฝากบอกต่อๆไปวันนี้เรามาถึงที่แว้งที่ชุมชนสามแยกนี้แล้วบ้านซอบรีแห่งนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า